กลายเป็นคนว่างงานภายในระยะเวลากี่วันนะลูก
วันเดียวมั้งคะ
วันเดียว
แคนเซิลหมดเลยเหรอ เกลี้ยงเลยเหรอ
ค่ะ
ไอ้นี่ต้องไปให้ปากคำตำรวจนะยังสั่นอยู่เลยนะแม่
ครับ
มันเข้าสู่มะเร็งแล้วที่แม่ไม่บอกเขาแม่ก็พยายามอดทนคุณพ่อก็เรียกชื่อแม่แกก็หงายเลยก็เข้า ไอ ซี ยู
เข้าไอซียู
คุณหมอบอกว่าห้าสิบห้าสิบเอายังไงดีการที่พ่อป่วยอะเงินเก็บของเขาอะ
หมดเลย
หมดเลยค่ะ
เอาไปรักษาหมดเลย
ห้าล้านกว่า สุดท้ายก็เขียนมาหาแม่นะคะ พ่อกับแม่ไม่ได้เป็นภาระลูก ลูก มีหน้าที่ต้องดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่าเราไม่สบาย เราจะสู้ไปด้วยกันเราต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้อะไรแบบนี้ค่ะแม่ก็แบบ เออ สงสารเขาอะสงสารเขา
อ่ะ
เข้าใจเข้าใจเลย